รู้รักภาษาไทย
ตอนผักสวนครัว
พี่เก่งพี่ก้อยเขาทำอะไรกันน่ะ ดูสิเขาคุ้ยดิน แล้วก็เอาต้นไม้จิ้มลงไปในดิน
อ๋อเก้าแต้มนี่พูดซะงงไปเลย คุยดินจิ้มต้นไม้
แล้วเขาเรียกอะไรล่ะ
พี่เก่งพี่ก้อยกำลังจะปลูกผักสวนครัว เขาต้องพรวนดินก่อน แล้วปลูกผักลงไป
ผักสวนครัวหมายถึงอะไร และเกี่ยวอะไรกับครัวด้วย
ผักสวนครัวหมายถึงพืชผักต่างๆที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้านใช้ทำอาหาร
อ๋อ พวกพริก โหระพา แตงกวา ถั่วฝักยาว ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้ว ผักพวกนี้ปลูกง่ายแล้วก็ขึ้นง่ายด้วย บางอย่างก็ปลูกลงดิน บางอย่างก็ปลูกในกระถาง หรือทำเป็นสวนครัวลอยฟ้าก็ได้นะ
สวนครัวลอยฟ้าเป็นยังไงหรอ
ผักที่ปลูกในกระถาง แล้วแขวนไว้เหมือนดอกไม้ประดับบ้านไงล่ะ ผักสวนครัว หมายถึงพืชผักที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้าน ใช้ทำอาหาร
แล้วพบกันใหม่นะครับ
รู้รักภาษาไทย